ดวงชะตา ระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 ตุลาคม 2566 สำหรับ 12 ราศี ราศีเมษ มีโอกาสได้หลักทรัพย์ มีข่าวดีหากจะซื้อขายบ้านที่ดิน การเงินคล่องตัว งานดี ข้อควรระวัง เกิดปัญหาแบบไม่ทันตั้งตัว มีปากเสียงกับคนรักและครอบครัว ราศีพฤษภ งานดี การทำสัญญาข้อตกลงสำเร็จ ข้อควรระวัง รายจ่าย อารมณ์แปรปรวน ความรักต้องมีเหตุผล ราศีเมถุน มีโอกาสดีทางการเงิน ครอบครัวสนับสนุน การงานดี ความรักดี ข้อควรระวัง อย่าเชื่อคนง่าย อย่าหูเบา ราศีกรกฎ การเงินดี การลงทุนดี ห่างไกลจากคนรัก ข้อควรระวัง ปัญหาด้านสุขภาพ หมั่นทำบุญจะมีโชค ราศีสิงห์ งานดี เงินเข้าแล้วออก มีลาภหลายทาง เสียก่อนถึงได้ ข้อควรระวัง รายจ่าย สุขภาพ มีปัญหากับคนรัก ทำบุญ หรือให้ทำทาน เกี่ยวกับสัตว์จะดีขึ้น ราศีกันย์ มีโชค การงานต้องอดทน มีคนจับผิด ความรักต้องใจเย็น ข้อควรระวัง อย่าใจร้อน โมโหหงุดหงิดง่ายในช่วงนี้ สวดมนต์บ่อยๆ จะดีขึ้น รายจ่ายเยอะ ราศีตุล การเงินดี มีโชค จะมีคนหรือผู้ร่วมงานใหม่เข้ามา ได้ร่วมงานหรือพิธีมงคล ข้อควรระวัง รายจ่ายเกินงบ ความรักต้องอดทน มีเหตุผล ราศีพิจิก มีโชคลาภ งานมีอุปสรรคบ้าง ศัตรูจะแพ้ภัยตัวเอง ข้อควรระวัง เจ็บป่วย เครียด คิดมาก หรือมีปัญหากับคนรอบข้าง ราศีธนู การเงินดี การงานดี ความรักดี ข้อควรระวัง อุบัติเหตุจากความร้อน ราศีมังกร การเงินดีมาก ความรักดี งานมีเรื่องใหม่ๆให้ทำแล้วจะดี ข้อควรระวัง คดีความ ปัญหาทางข้อกฎหมาย ราศีกุม ได้ออกสังคมมากขึ้น ความรักดีขึ้น การเงินคล่องตัว ข้อควรระวัง เครียดคิดมาก คิดไปก่อนเกิดปัญหา หมั่นทำสมาธิจะดีขึ้น ราศีมีน การงานดี หากมีการตกลงหรือทำสัญญาในช่วงนี้ ให้เลื่อนไปก่อน ข้อควรระวัง มีปัญหากับคู่ครองคนรัก รายจ่ายเพิ่ม